กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและจังหวัดปราจีนบุรี รายงานสถานการณ์น้ำพบว่าระดับน้ำในแม่น้ำปราจีนบุรี ที่สถานี KGT 3 ตำบลวังตาล อำเภอกบินทร์บุรีสูงขึ้นต่อเนื่อง ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อพื้นที่ริมแม่น้ำและที่ลุ่มต่ำ ได้แก่ตำบลวังตาล ตำบลกบินทร์ ตำบลเมืองเก่า ตำบลย่านรี ตำบลบ่อทอง และตำบลวังตะเคียน โดยเทศบาลกบินทร์ติดธงเหลืองบนสะพานเพื่อแจ้งเตือน ขณะนี้ระดับน้ำยังต่ำกว่าตลิ่งเล็กน้อย แต่ประชาชนได้รับข้อมูลและเฝ้าระวังแล้ว ทหารจากรอ.2003 รอ.ลงพื้นที่ช่วยเหลือยกสิ่งของขึ้นที่สูง ด้านสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติภาค 2 และโครงการชลประทานปราจีนบุรี ได้เฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิด พร้อมแจ้งว่าได้ปรับลดการระบายน้ำจากอ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์พระจินดา จากวันละ 2.6 ล้านลูกบาศก์เมตร เหลือ 1.5 ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อลดผลกระทบพื้นที่ท้ายอ่าง ดังนั้นจึงขอให้ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง ดูแลทรัพย์สินและกลุ่มเปราะบาง พร้อมติดตามประกาศจากหน่วยงานอย่างใกล้ชิด
สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus
สนใจสั่งซื้อโทร 088 309 6600 Line @DBM6600
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061 587 8999 หรือ Line @bherb99.